เอาละแล้วก็กลับมาอีกครั้งสำหรับเกมเกมนี้ซึ่งเป็นเกมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันลืมอ่านชื่อแล้วขออภัยด้วย จำชื่อไม่ได้นะชื่อมันอ่านยากอ่าอะไรนะเอาเอาเอาอะไรสักอย่างไม่ใช่เอาดอแน่ๆเลยอย่างหนึ่งอะ <laughs> ซึ่งในครั้งที่ครั้งที่แล้วเราได้ติดค้างก็คืออะไรนะเออนี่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 ไอเบเกอร์ไอเบเกอร์เรายังไม่ทำขาดยังขาดแก้วอีกสองอันเพราะว่าทรายค่อนข้างที่จะหายากทรายมันเกิดน้อยน้อยไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันทั้งทั้งที่มันก็เป็นพื้นทรายนะตรงนี้น่ะทำไมมันหายากจังเลยเอาตรงนี้ไปเลยไม่ได้หรือไงก็ไม่รู้โอเคน่าจะไม่มีอะไรละ อืดสไปเดอร์แมน อ่ะแล้วก็เผา ทำแก้ว ยังขาดทรายอยู่ดีว่ะ ทรายยังขาดอันนึงอ่ะ เฮ้ยทรายหมดแล้วจริงๆเหรอ มันผลิตทรายได้ไหมเฮ้ยมัน craft ได้ไม่ใช่เหรอวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง craft ทรายได้ ใช้หินเออว่ะกูไปหาขุดทำไมวะเนี่ย มัน craft ได้ดู กูไปหาขุดทำไม โอ้ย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  จิบหายเอ้ยเนี่ยแค่นี้ก็จบละ โอ้ my god เออเราก็ เราไม่ได้ดูก็ต้องขออภัยด้วยพี่อ่าผมตาถั่วนะขออภัย <laughs> ได้แล้ว แล้วก็คราฟใช่ไหม คราฟได้เลยหรือเปล่า ไหนดูซิ เบเกอร์ทำได้เว้ย ว่าไหนดีอ่ะอ่าแถวๆเนี้ยเพราะว่าอะไรผมไม่อยากขุดมันเยอะ นี่ไง นี่ไงเอ้ยเอาจริงด้วยว่ะนี่ นี่ เอ้ย แต่มันค่อนข้างค่อนข้างที่จะช้านะช้ามาก ค่อนข้างที่เก็บของช้านิดนึงเนี่ยแต่แต่ก็แบบเรื่อยๆอ่ะแต่ก็เก็บไปเรื่อยๆเราไม่ต้องมาเก็บเองอะไรประมาณนั้นทำเพิ่มดีกว่าไหมเออว่ะทำเพิ่มไหมเราครับสูงสุดไปเลยได้แค่สองเหมือนกันไม่เป็นไรเก็บเศษแก้วมาเอาระยะระยะมันแค่นี้เองเหรอ เนี่ยระยะมันแค่เนี้ยตรงนี้มันไม่ไม่ขุดให้แล้วอะระยะค่อนข้างแคบนะเนี่ยแสดงรัศมีสักอ๋อเปิดปิดได้ด้วยโอ้โอเคโอเคโอเค โอ้ผีเสื้อสวยงามมากเลยอ่ะ อ่ามันมีสัตว์ drop ไหมเนี่ย ยังไม่มีมั้งเดี๋ยวเพิ่งมัน drop เลยยังไม่อยากทำอะไรกับมันมากสัตว์อ่ะเพราะว่าอาหารเราก็ไม่จำเป็นต้องกินก็ได้ จำเป็นที่สุดเลย ผมจะเอามาติดตั้งไอ้วัวเกิดแล้วมีวัวแล้วนี่หว่าด้านล่างมีวัวแล้วแล้ว เราจะเอาไปติดตั้งไหนดีวะเนี่ย เราจะติดตั้งไว้แถวๆนี้แหละไม่เอาไปไกลหรอกเพราะว่าอยากให้แถวๆนี้มันกว้างนิดนึงอ่ะไม่อยากให้มันแบบแคบ ผมอยากให้มันแบบมีพื้นที่เยอะๆอ่ะไม่อยากให้มันรกเกินไปอะไรประมาณนั้นแต่ว่ามันก็ยังไม่ยังไม่ถึงตรงนี้นะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราค่อยจัดการทีหลังครับได้หรือยังยังครับไม่ได้ยังขาดเอาขาดหินแล้วเนี่ยเอาหินหมดเลยโอ้วอตก็ว่าเอาหินไว้เยอะอยู่นะหมดตัวจนได้ลืมดูลืมดูเอ่อมันเปลี่ยนอุปกรณ์ได้ไหม สวมใส่ อ๋อ อย่างนี้นี่เองโอเคเป็นละเริ่มเป็นละเริ่มเป็นละเกาะเราอย่าเพิ่งขยายดีกว่าเก็บแต้มไว้ก่อนโอ้ด้านล่างเบอร์รี่เยอะแท้แล้วก็ craft ได้แล้วใช่หรือไม่ craft ได้แล้วนี่ไง ไม่ดีกว่า เอามาไว้ช่วยฟาร์มฝั่งนี้ อืม เออช่วยกันช่วยกัน โอ้ยฟาร์มด้านล่างได้ด้วยโอ้รัศมีค่อนข้างไกล แล้วเก็บยังไงอ่ะเก็บได้ไหม เก็บไม่ได้หรือเปล่าเอาวัวเกิดเฮ้ยฆ่าวัวดิ เฮ้ยฆ่าวัว ไม่ฆ่าวัวเหรอ ฆ่าวัว มาทำไมฮะอะไรอ่ะ มาทำไมมาทำไมวัวมาทำไมโอ้ยวัวมาทำไมเฮ้ยได้กระดูกด้วย กระดูกเอาไปทำอะไรวะไหนวิจัยอะไรบ้างโต๊ะความจารึกร้านค้า skill โต๊ะวิจัยอ่าตะข่ายจับสิ่งของวิจัย โอเค ตะข่ายจับสิ่งของเผื่อว่าเราจะได้ไม่ต้องฟาร์มไง บางสิ่งบางอย่างเผื่อจะได้สิ่งที่มันไม่ drop บนเกาะเนี่ยเออเช่นพวกแร่เหล็กอะไรประมาณเนี้ยได้ใช่ป่ะน่าจะไม่มีแร่เหล็กมั่งหรือว่ามีวะอาจจะไม่มีนะ ไม่รู้ก็เจอแต่อุปกรณ์ทองแดงอ่ะ <laughs> เนี่ย เนี่ยก็เจอแต่ของทองแดงเต็มหมดเลยแหวนทองแดง ช่วยลดเวลาในการสร้างอ๋อลดเวลาในการสร้างได้ด้วย อันนี้คืออะไรกุญแจไม่รู้ค้อนใช้รื้อโครงสร้างอ๋อค้อนใช้รื้อโครงสร้าง เออว่ามีค้อนด้วยใช้รื้อโครงสร้างไม่รู้จะรื้อทำไมเหมือนกัน เสร็จแล้วตะข่ายคราฟได้เลยไหมกด Q ฟาร์มนี่ไง อ๋อต้องใช้ได้โอเคได้ ได้มีเออไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าฮ่าโอเคได้กำลังทอผ้าอยู่เห็นปะเครื่องทอผ้า ผ้าอาจจะแปลกๆหน่อยนะโอเค เสร็จแล้วนี่ เอาเอาไปดักที่ไหนอ่ะ อ๋อนี่เหรอ นี่โอเคเดี๋ยวค่อยมาดูเดี๋ยวรอมันไว้ก่อน ถือว่าใช้ได้เบเกอร์ถือว่าใช้ได้ ถึงแม้มันจะช้าไปหน่อยก็เถอะเราควรทำเพิ่มไหมเบเกอร์เบเกอร์เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูอย่างอื่นดีกว่า รีไซเคิลเครื่องหว่านเมล็ด เครื่องมือเก็บของรวบรวมสิ่งของที่ drop ในบริเวณใกล้เคียงอ๋อ ใช้ลูกควบคู่กับเบเกอร์ได้แท่นขุดไม่ทำอะไรทำลายทรัพยากรในในระยะใกล้เคียงแปดทำลายเฉยเหรอ มันไม่ได้เก็บให้เราเหรอแค่ทำลายใช่ไหม อันนี้เครื่องมือเก็บของ สองพันห้าร้อย แต้ม ซึ่งเรายังไม่มี <laughs> เดี๋ยวขอฟาร์มแต้มก่อน ไม่รู้ต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการฟาร์มแต้มเนี่ย เออว่าไปตกปลา เส้นได้ไหมโอ้โหใช้ของเยอะซะด้วยใช้ของคนเยอะเลยจะเยอะไปเปล่าเราไปฟาร์มแร่ฟาร์มของอะไรเรียบร้อยก่อนเก็บแต้มเก็บแต้ม อาจจะเวลาที่มีการเก็บแต้มตั้งสองพันกว่าสองพันกว่าแต้ม อ้าวเพราะว่าอยู่ในกุชาหรือดาบนี่หว่า โอ้โห เอาหน้าถือดาบนี่ก็ใช้มือเปล่าขุดนะ โอ้มือเปล่าขุดแร่พี่ดูที่ไหนมีให้ทำกัน มันรู้ได้มือแตกหมดแล้วมั้งน่ะ เก็บของต้นไม้ต้องเป็นขวานโอเค เฮ้ยวัวอย่ามาขวางไม่อยากทำร้ายนายออกไปจากออกไปจากที่นี่ไป อืมเก็บของแป๊บ ของเยอะซะด้วย ไปไปหินจะเป็นละหินจะเป็นละทำทรายโอ้โหตามหาจนตาแตกเพิ่งรู้ว่าทรายสามารถคราฟได้หมายช็อต แก๊สสมอง ไม่รู้จริงนะที่แล้วไม่รู้จริงนะ เออแล้วก็มีอย่างนึงสำคัญมากที่ผมจะบอกก็คือว่าที่ผมเล่นอยู่มันเป็นเวอร์ชันทดลองคือเป็นเกมเวอร์ชัน demo นะเวอร์ชันเต็มยังไม่มาก็ต้องรอมันมานะไม่รู้ว่าจะมาไหนประมาณเดือนหน้ามั้งกลางเดือนหน้าถ้าจะไม่ผิดนะไปอ่านมาเมื่อกี้ถ้าจะไม่ผิดก็จะมากลางเดือนหน้าใครอยากได้ก็รอนะไม่รู้ว่าเปิดให้เล่นฟรีหรือเปล่าวะดิ ไม่รู้ว่าเปิดเล่นฟรีหรือเปล่านะถ้ามันก็ควรจะฟรีนะใช่ปะมันควรจะฟรีเกมแบบนี้เออจะได้แบบมีคนมาเล่นเยอะไงจะได้แบบฟรีๆใช่ปะแจกฟรีเนี่ยคนเล่นเยอะหมดเลยอุตส่าห์ช่วยโปรโมทเนี่ยแต่ว่าสปอนเซอร์ไม่ใครเข้าเลยอะ เอาทำอะไรนะ อ๋อเออเออทำไม่ได้ดีกว่าลืมโทษโทษโทษเราคงต้องเก็บของไปก่อนแล้วก็อยากทำอุปกรณ์ทองแดงไหมแต่อยากคาบแหวนทองแดงอยู่นะ ทองแดงแปดก้อนเลยเหรอไม่มีปัญหาเฮ้ยทองแดงแปดก้อนสูงสุดเท่าไหร่โอ้โหสูงสุดได้สิบเลย ได้ละที่จะได้แหวนละ แหวนโลกคูดาวแหวนโลกคูดาวไง รู้จักเปล่า เคยเล่นไหมเกม MOBA แหวนรถแหวนโลกคูดาวหลายคนอาจจะไม่เคยเล่นนะมันต้องได้เล่นทุกคนสิเกม MOBA เอออย่างเช่นเกม อาร์ โอ วี อย่างเงี้ยสนุกจะตายแต่อย่าไปอย่าไปจริงจังกับมันมาก <laughs> เดี๋ยวมันหัวร้อน พูดถึงเกม อาร์ โอ วี นี่ก็ไม่ได้เล่นกับเจมินนานแล้วนะเราหาเวลาเล่นกับเจมินหน่อยไหมหาคอนเทนต์เจมินทำดีกว่า ไม่รู้ว่าเจมินจะ เล่นหรือเปล่าอ่าซึ่งปัจจุบันนะครับเจมินก็ได้เปิดช่อง YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้วหากใครชื่นชอบก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์เจมินให้เราด้วย ส่วนมากเจมินจะเล่นแต่ อาร์ โอ วี นะถ้า ถ้าใครชื่นชอบเกม อาร์ โอ วี ก็ไปหาเจมินได้ก็คือเข้าไปกดไลค์กดแชร์เจมินนั่นเอง ไว้มีโอกาสที่ผมจะ เข้าไปแจมกับในคลิปเจมินอยู่แต่ก็ไม่มีโอกาสได้เข้าไปแจมจากว่าเจมินเองก็ไม่ค่อยจะว่างนักส่วนมากจะเข้าไปแจมกันในเกม อาร์ โอ วี มากกว่าซึ่งเกมอื่นเจมินเล่นบอกว่าเล่นไม่เป็นนะฮะ เจมินว่าเล่นไม่เป็นนะฮะเกมอื่นเจมินบอกว่าโทรศัพท์เล่นไม่ไหว อุ้ยได้ปลากิ่งไม้แล้วก็ขยะมาด้วย ไม่รู้ว่าจะทำเอามาทำเหมือนกันรู้สึกว่าตอนนี้แต้มเราพอแล้วมั้ง แต้มน่าจะพอแหละวิจัยเครื่อง มือเก็บของ สองพันห้าร้อย นี่หว่าลืมไปนึกว่า สองพันสองร้อย ให้ได้ สองพันห้าร้อย เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ครบละเดี๋ยวก็ครบละครบแล้ว โอเคแต้มครบแล้ว วิจัยวิจัย แล้วไอ้แท่นขุดเราต้องทำอะไรบ้าง โอ้โหแท่นขุด สามพัน แต้ม โอ้แท่นขุด สามพัน แต้มวิจัยอย่างนาน ระหว่างนี้เรา ระหว่างนี้เราทำของทำอะไรให้เสร็จดีกว่าด้านล่างของก็เริ่มมาอีกแล้วด้านล่าง เอาอ๋อในไงวัวนึกว่าวัวหายไปไหนนึกว่าวัวตกน้ำตายไปแล้วนี่วัวอยู่นะโอเค อ่าเราจะขยายเกาะดีไหม อยากขยายไปฝั่งนี้อ่ะ อยากให้อยากให้ตัวนี้เป็นจุดศูนย์กลางอ่ะแล้วก็ขยายไปฝั่งนู้นได้ไหม เฮ้ยได้แล้วแหวนทองแดงก็คือว่าตอนนี้เรามีแหวนอยู่แล้วใช่ไหม มีแหวนอยู่แล้วนะ ลดได้ไหมไม่รู้สิ มันแตกต่างกันยังไงอ่ะ <laughs> มันแตกต่างกันยังไงอ่ะไม่รู้อ่าตอนนี้ก็วิจัยเสร็จแล้วนะ วิจัยเสร็จแล้วใช่หรือไม่ วิจัยเสร็จแล้วก็ นี่ไง นั่นไงเห็นไหมเหล็กแท่งเราไม่มีเหล็กแท่งแต่ว่าหินเรามีนะอิฐยังขาดอยู่เหล็กแท่งหาจากไหน เหล็กแท่งเราหาจากไหนวะเนี่ย มันหรือว่าต้องใช้เครื่องอะไรสักอย่างเปล่า เปลี่ยนพืชบางชนิดเป็นส่วนผสม รีไซเคิล ทำของไร้ประโยชน์กลับมามีประโยชน์อีกครั้ง มันต้องใช้อะไรบ้างวะเนี่ยตัวข้อความจารึกให้คุณสร้างไอเทมเวทมนต์ขั้นพื้นฐานได้ อันนี้อันนี้น่าสนใจลองลองลองลำบากแล้วเราไม่รู้จะหาแร่เหล็กจากไหนแล้ว เพราะเพราะว่าเพราะว่าเจอแต่แร่ทองแดงอ่ะ ไม่เจอแร่เหล็กเลยโอเคครับได้ละ เออจารึกอะไรได้บ้างสมุดอะไรสักอย่างอ่ะมันเป็นอัปเกรด skill เพิ่มอะไรสักอย่างอ่ะ เมื่อกี้เลยสร้างเสร็จแล้วปะ อะไรสร้างเสร็จแล้วปะอ๋อนี่เหรอ ครับได้แล้วมาตั้งไว้นี่เลยมา เออ ทำอะไรได้บ้าง กิ่งไม้เวท เอาไว้ทำอะไรอ่ะ <laughs> เอาไว้ทำอะไรอ๋อ เครดิตมีมูลค่าเพิ่มขึ้นก็คือเพิ่มแต้มนี่เองลูกแก้วล่ะสร้างค่าเครดิตทุกๆห้าวินาทีเฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้จำเป็นต้องฆ่าผีเสื้อ <laughs> ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผีเสื้ออยู่ตรงนู้นไหนวะเอ้าผีเสื้อหายไปไหนวะ เฮ้ยผีเสื้อ ผีเสื้ออยู่ไหนผีเสื้อครับผีเสื้ออยู่ไหนครับ พอจะเอาผีเสื้อผีเสื้อก็หาไม่เห็นซะละ ว่าจะสร้างของพิเศษซะหน่อยผีเสื้อดันหาไม่เจอ มันอยู่ไหน โอ้เราน่าจะฆ่ามันเนาะเห็นว่าสวยงามก็เลยไม่อยากจะฆ่า แต่ยังตามหาผีเสื้ออยู่ <laughs> อ่าผีเสื้ออยู่นี่มีหรือเปล่า ไม่มี เฮ้ยจริงๆนะเนี่ยไม่ไม่มีจริงเหรอ โอ้ โอ้หาไม่เห็นเลยอ่ะไปไหน ตอนนี้เรามีแต้มอยู่ที่นี่เองอ่ะแต้มเราน้อยมากไม่รู้นะว่า part นี้จะเจอแร่เหล็กหรือเปล่านะฮะตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมีอ่ะแร่เหล็กนี่นามันมีได้ไงก็ไม่รู้เออว่ะมีอย่างนี้เราต้องทำนะ เพราะที่ดูๆแล้วเนี่ยก็คือ รีไซเคิล หรือว่าเราต้องเอาเศษขยะวะมีรีไซเคิลตอนนี้เรามีเศษขยะอยู่ในตัวอยู่ผมว่าน่าจะใช่ว่ะ จากใจของผมนะไม่ใช่จากใจสิ จากสมองที่ผมคิดนะ น่าจะใช่แน่ๆน่าจะครบแล้วมั้ง หกร้อยกว่า นี่ไงแปดร้อยใครบอกว่าหกร้อยวะกูนี่หว่า กูมองผิด แปดร้อย ก็นึกว่าหกร้อยเนี่ยก็แปดร้อย <laughs> โอเค อุ้ยนานพอสมควรนะ เสร็จแล้วเสร็จยัง เสร็จแล้วแล้วก็ลองดูสิ ทองแดงขาดขาดทองแดงก้อนเดียวโอ้ยครับได้ทองแดงอ่ะ ก้อนเดียวเอง สิบสิบห้าวิเอง รอรอรอเลยรอเลยแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่นาน เรียบร้อย โอเค ครับเอาไว้ไหนอะไรเนี้ยเออบนนี้ก็ได้วะ อ่ะนี่ไง เออแหนสมอง โอ้โทษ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 สมองยังดีอยู่ <laughs> เอาเก็บมาจากเศษขยะสงสัยต้องทำที่ดักของเพิ่ม ถูกต้องที่ดักของต้องมีเพิ่มคราวนี้ไม่พอหรอกนะเดี๋ยวแร่เหล็กมันหาไม่ทันนะลูก <laughs> เอาละต่อไปครับอะไรนะ ที่ดักของฟาร์มที่ดักของ ตาข่ายจับแมลงเอาไว้จับผีเสื้อแน่เลยเออนี่ไงมีโอกาสจับผีเสื้อได้สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค เอา นี่ไงได้แล้วแร่เหล็ก แร่เหล็ก เอา ทำไงต่อแร่เหล็กอ่ะถ้าอย่าบอกนะว่ายังไม่พออ่ะเราต้องวิจัยก่อนหรือเปล่าวะไม่นะ ไม่น่าจะวิจัยนี่นาเฮ้ยมรกต เฮ้ยแร่มรกตเอามาทำอะไรอ่ะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูแร่มรกตนี่ไง อันนี้อำพันเฮ้ยมันขายได้ปะหรือเอาไว้ขายวะในความคิดน่าจะไว้ขายโอเคเส้นได้เรามีแล้ว คราฟเลยไหมคราฟเลยเอาไว้ใกล้ๆกัน ได้อีกปะโอ้ได้อีกเหรอ
Wow.
เออโอเคพอละ <laughs> โอ้ยห้าอันก็พอแล้วได้เหล็กแล้ว ต่อไว้ทำอะไรวะไม่รู้เหมือนกัน ไออะไรนะไอกล่องเก็บของมันทำยังไงนะ ฟาร์มแล้วก็นี้เหล็กหกก้อน <laughs> เหล็กหกก้อนเลยนะถือว่าเยอะพอสมควรนะเนี่ยเดี๋ยวรอแร่เหล็กดีกว่าแต้มเรามีเพิ่มแล้วนะเราจะเปิดกรอบเพิ่มปะ อ่ะมันเต็มแล้วเหรอโอ้ สองพันห้า เยอะจังอะ <laughs> เบ็ดตกปลาครับได้ยัง ทองแดง เส้นได้ งั้นก็คราฟเส้นได้ เอาเส้นใยหมด <laughs> เส้นใยหมดแล้วได้เวลาหาเส้นใยได้เวลาหาเยื่อใย เยื่อใยหมดแล้วอ่ะต้องหาเยื่อใย ด้านล่างอุ้ยด้านล่างมีเพียบเลย เยื่อใยเยื่อใยใช้ไปแช่มาจนหมดอ่ะคิดดู ใช้เปลืองมากเลยเยื่อใย สิ้นเปลืองเยื่อใยสิ้นดี พูดอะไรของกูเนี่ย <laughs> เออเจอน่ะ หาอะไรอุ้ยของเต็มแล้วอ่ะ ไม่ใช่ว่าแบบไม่ใช่ว่าแบบมันเต็มช่องเต็มอะไรนะมันเต็มตัวเราเนี่ย ทำอย่างอื่นก่อนได้ไหมวะ <laughs> เครื่องวางมาเล่นตรงสีหม้อน้ำต้มพลังเวท ยังไม่อยากทำอ่ะอยากทำไอ้ตะข่ายเพิ่มเฮ้ย ได้แล้วได้แล้ว ตะข่ายตะของ เอ๊ะได้ขยะมาเพิ่มแล้วเอามารีไซเคิลต่อ แร่เหล็ก นี่มันต้องใช้เท่าไหร่นะ ทองแดงเนี่ย ทองแดงต้องใช้สอง แร่เหล็กก็ต้องใช้สองเหมือนกันมั้ง โน ถ้าจะไม่ผิดอะนะ <laughs> ต้องทำที่ดักของเพิ่มเยอะๆเลยอะตอนนี้มันยังไม่พอ เสร็จยัง เสร็จแล้ว ได้ยัง ยังไม่ได้อีกเหรอ แต่ยังของไม่ได้งั้นเหรอ โอ้ย หัวจะปวดแล้ว ตอนนี้ผมยังไม่รู้นะว่าสาหร่ายทะเลเอาไว้ทำอะไร <laughs> ไม่รู้จริงๆอะ ผมไม่รู้ แร่ทองคำก็มาเว้ย โอ้ สาหร่ายทะเลมาครับเป็นเส้นใย เอาเลยครับ ครับให้หมดเลย ปึ๊บ โอ้ ขยะหายากมากเลยอ่ะ ไม่ค่อยเจอ ไม่ค่อยเจอ ไม่ค่อยเจอขยะเลยอ่ะ ลูกแก้วก็ยังหาผีเสื้อไม่เจอนะฮะ <laughs> ยังหาผีเสื้อไม่เจอนะฮะ ลูกแก้วนะฮะ ตอนต้นเกม ตอนต้นคลิปก็เจออยู่นะ ทำไมเราไม่จับอ่ะ ปล่อยมันลอยนวลไม่ได้ไงกันเนี่ย เหล็กก็ยังเผาไม่ได้ ไม่รู้ทำไม เนี่ยมีเหล็กอยู่สองก้อนเนี่ย แล้วมันต้องเสิร์ฟต้องอะไรก่อนวะเนี่ย ตามขั้นตอนอีกแล้วเหรอ หรือว่าต้องรอให้มันครบสามก้อนวะ ไม่รู้มันกัน สามก้อนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะ คงต้องเอาไว้โอกาสหน้าแล้วมั้งเนี่ย เล่นมานานมากแล้ว เนี่ยเพิ่งได้ขยะมากองเดียวเองเนี่ย ตั้งไปตั้งเยอะตั้งแยะ เอาละครับ เป็นไงกันบ้างสำหรับเกม เกม ถือว่าเป็นเกมเอาชีวิตรอดแล้วกัน เป็นไงบ้างครับ เป็นยังไงกันบ้าง ชื่นชอบกันหรือเปล่าครับกับเกมแบบนี้ ซึ่งตอนนี้มันเปิดเล่นฟรีเป็นเวอร์ชันทดลองอยู่นะครับ หากใครชื่นชอบก็สามารถโหลดมาลองเล่นได้ ซึ่งตัวเต็มจะมาในจะมาประมาณเดือนหน้าวันที่ สิบเจ็ด โดยประมาณ หากใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วย ถ้าใครอยากรู้ว่า part หน้าผมจะทำอะไรก็โปรดติดตามในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ